เอาชีวิตไปเสี่ยงเงี้ย
เอาชอบเอาชีวิตพิเศษพวกเรานี่
ไปถึงเฮ้
ส้ม
เขาลุมกระทืบตาย
ไม่มา อ้าวคุณส้มไหม
ส้มเขาลอยอยู่
มันกำลังเอาตัวไปลอยแทนกระทง
ตอนนี้พี่ส้มเขาเป็นลอยกระทงอยู่ เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะจมแล้วล่ะ
กระทงอยู่บนบกฮะแต่เอาตัวไปลอยแทน
<laughs>
เมื่อกี้นี้พ่อก็ชวนไปลอยกระทงอยู่กับน้องแต่ผมไม่ไปว่า
อืม
ไปทีไรแม่งโดนไอ้พวกเด็กกระโปรงแม่งโยนกระโปรงใส่ตลอด
ขโมย ขโมยนั้น
เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
ผมนี่ลอยในกระมังฮะ
เรายังมา เอ๊ะ สบายใจเจ้า
ไม่รู้ว่ามันจะจมตอนไหนนะ
ขอพรเจ้าแม่คงคาแต่ไม่ครับผมเราขอพรจากเจ้าแม่กะละมัง
ขอให้วันนี้กูอย่าล้างจานเลยขี้เกียจ
ไม่
ขี้เกียจ
ขอให้ว่าอย่าจมในสัตว์อย่าจม แต่พอลอยไปแม่งสักพักหนึ่งจม
จม
เยี่ยม
จมไม่พอเงินที่เราใส่ไว้ก็จมด้วย
จมจมครึ่งกระทงฮะเพราะว่ากระมังตื้น
เอ้ไม่พอไอเด็กที่ไอไอพวกเด็กที่พยายามจะเก็บเงินจากกระทงก็เซ็งเหมือนกัน จม
เปี่ยม
เอามามามา พูดเลขดีๆท่าน ขาดพี่ส้มคนเดียว โอเค เข้ามาแล้ว โอ้ทำไมเหมือนนัดกันมาเลยวะ กูถือลูกซองเหมือนกัน
ผมไม่ได้ถือลูกซองถือปืนพก
ก็คือ
ผมถือหนึ่งเก้าหนึ่งคู่ใจ
อืม ภูมิใจไป กราฟิก ตอนนี้ผมลองทดสอบดูว่ากราฟิกผมปรับได้ประมาณไหน
สอง
อันนี้คือผมปรับ medium นะ กราฟิก medium แล้วก็ เอ่อ อันนี้ก็ medium เหมือนกันนะ ภาพความสมจริงอ่ะ ประมาณ ประมาณนี้ อยากจะลองดูว่า เออ ถ้าอัดคลิปไปแล้วเพิ่มกราฟิกเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะกระตุกไหม แต่ตอนแรกปกติไม่กระตุกนะ
ก็ ก็อาจจะมี
ว่า
น้อยเล็กน้อย
เดี๋ยวนี้
ใช่ เพราะว่า
เอาตาเลย
อืม
นานๆกระตุกทีเลย
อันตรายเลย
ultra เลยใช่ไหมได้
อันตรายเลย
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าถ้า
ปรับแม่งทุกอย่างสูงเลย
ultra เลยอ่ะ มันจะโหลด คือมันจะโหลดนานมาก ผมทดสอบแล้ว มันจะโหลดเข้าเกมนานมาก
แค่ไหน
โอ้โห ตีแม่งโชว์ skin แล้วว่ะ เฮดเก้
โอ้โห ดำเมี่ยมเลย
ดำเมี่ยมเลย เนี่ยเราต้องดำดำอยู่แล้วเนี่ย
นี่ นี่เพิ่งออกมาจากท้องทะเลใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไม่ หน้าเหมือนเสือดำมากกว่า
กูไม่เกี่ยว
กูไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกู กูไม่ใช่เปรมชัย
กูไม่เกี่ยว
กูไม่เกี่ยว โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมไป
ตาเมื่อกี้ตอนเย็นผมไปเล่นนะ
เออ
กูจะไปฆ่าเป็นไง
แม่งไปเจอแลมโบ้เฉย
กูจะไปพาเปรมชัย โอเค กูไปเลย
ไปเจอแลมโบ้ไอ้เหี้ย
เจอตัวละครแรมโบ้เหรอ
เจอแลมโบ้พอแม่งเล่นตัวละครแลมโบ้เออแม่งตั้งโปรไฟล์แลมโบ้พอแม่งเล่นตัวละครแลมโบ้ไอ้เหี้ย แล้วเวลแม่งร้อยห้าสิบ
ที่เหอะ
แม่งแบบ
อ๋อ
ถ้าแม่งตั้งชื่อว่าจอห์นแรมโบ้นี่ชิบหายเลยนะ
ไม่ให้กูได้เกิดเลยไอ้เหี้ย
มัน
ไม่
มันมันแรงไหมอ่ะมันแรงไหมอ่ะ
ไม่กู ไม่ให้กูได้เกิดเลย โอ้อย่าพูดเถอะ ผมยังพันได้เกิดเลยเกิดปุ๊บแม่งตายทันทีเลยเหี้ยแม่ง
เกิดปุ๊บตายปั๊บ
เดี๋ยวเคลียร์แม่งลงกระบาลนี่เหี้ยโคตรแม่นเลย
คิวเคลียร์ลงกับ
สงสัยน่าจะแรงน่าดู
อืม
สมเป็นแลมโบ้เอ้ยไม่ใช่
<laughs> มันมีแลมโบ้กับบูฟเฟลิสนะ แต่ผมคือตั้งแต่เล่นเกมเนี้ยผมแทบไม่เห็นบูฟเฟลิสเลย เห็นแต่แลมโบ้
เออ
จอห์นแมคเครนกูนี่เป็นตัวประกอบไปแล้วอะ <laughs>
ไม่เคยไม่ไม่ค่อยเห็นคนใช้เลยนะ
เออ
ไม่รู้ว่าทำไม
แมคเครไม่เคยเห็น ไม่มี มีใครใช้เลย
ลุงแมคเคร
ลุงแมคเคร
ปั๊มปลา
โอเค สงสัยผมต้องยอมกลับไปเล่นกราฟิกเดิมแล้วว่ะ <laughs> ไม่ไหว
ทำไม
ไม่ลื่นไหลเลย โลโลให้หมด
กูบอกแล้ว
ตก
เออ ไม่ไหว
กูบอกแล้ว อะไรดิ
เฮ้ย เดี๋ยว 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 เราปรับอันนี้ไหม ลองปรับอันนี้ดู เป็นระดับมีเดียม
อู้
ไม่ต่างกัน
เฮ้ย
<laughs>
อะไรอะ What the fuck เฮ้ย เฮ้ยมีการถืออาวุธเล่นด้วยใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ อันนี้ อันนี้มึง มึงเห็นใช่ไหม เออ อย่าอย่าไปลองดู
เออ
อย่าไปลองดู
ก็ว่าเอ๊ะมันขึ้น question mark อะไรวะ
อืม
มาเลยลุยเลิศ
ผมไม่ skin คุณฟิลอะไม่รู้คุณฟิลใช้ skin อะไรนะ
โอ้ skin ในนี่เลย
ข้าคือเสือดำ
โอ้ย ปรับกราฟิกแล้วแม่งกระตุกใหญ่เลย
ข้าคือเสือดำข้าจะไปฆ่าไอ้เปรมชัย
ทั้งนั้นทั้งไม่เคยเป็นแบบ เคยเป็นแบบนี้นะ ไม่เคยเป็นเลยนะ
อย่างเดิมก็ดีอยู่แล้ว
ก็แค่อยากลองดู
อย่าสิ
โอ้โห ไม่อยากจะรู้จะเฮี้ยขนาดนี้
คุณฟิลรอบมาเจอคน
ผู้กองเหรอ
ชื่อที
โอ้โห เหี้ย แมปไม่โหลดเลยไอ้สัตว์
แอโลคาดีเอสคนญี่ปุ่น
เดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกัน
ผมลงแต่นี่ละ
เหี้ยเอ้ย ไม่น่าปรับกราฟิกเล่นเลย
จิโกกิโรโร
ไอเรานึกว่าเอออัปเดตอัปเดตขึ้นแล้วกราฟิกมันจะดีขึ้นหรือเปล่า
โอ้ลูกซอง
อ๋อไม่เลยเหี้ย จริงๆกราฟิกมันดีขึ้นแหละ แต่ผิดที่กูอัดคลิปด้วยไง มันเลยมีอาการกระตุกแล้วก็อาการหน่วง
อืม
เฮ้ยเอาปืนนี้กลับมาแล้วเหรอ
เออเห็นว่าเขาเอาปืนหลายๆอย่างเข้ามาแล้วล่ะ
เยี่ยมไปเลย มันเอาปืนอันนี้กลับมาแล้วเนี่ยไอ้ปืน
อ่า
M M ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
อ๋อ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด สินะ เฮ้ย เห็นว่าช่วงนี้ไทยยี่สิบห้านี่กำลังดังเลย
กูได้ปืนบอกละ จะเป็น เอ่อ แฮร์รี่แมชชีนกัน
เอลิ machine gun ไอ้ฟ้ามันเป็น มันเป็น heavy ไปเลยไอ้ฟ้านี่กูเป็นเออทำไมอ่ะ
ไม่ลื่นเลยว่ะ
เป็นรูปเอ่อรูปรอยยิ้มแล้วก็มีนิ้วโป้งใช่ไหมนิ้วโป้งใช่ไหม
ใช่ กดตรงกลางเป็นการดูปืนเว้ย นี่
ฮัลโหลมือผมเหนียว
อืม
เนี่ยมาเด็ดสวยงามมาก
เดี๋ยว
ดูลูกซองดิ เออ ผมชอบฟีเจอร์นี้ว่ะ
ที่กูอยากรู้คือ
อยากเห็นตัวปืนเต็มๆแบบนี้มานานละ เออ
คือ
เอ้ฟ้า ฟ้าอยู่ไหนวะเอ้ฟ้ามาดิดิ
คือ
เอยลองกดเอ
คือมันไม่เก็บขาซ้ายไอ้เหี้ย
เอยลองกดอีโมจิดิ
มันไม่เก็บขาซ้าย อืมกดเมื่อกี้
เอ็งกดแล้วเหรอ
ฮัลโหล
อ๋อนี่ไงกดละ เออ ตัวละครก็แบบอย่างนี้เลย
มือกูเหนียว มือกูเหือออก
นี่ เอ็ม พี ไฟว์ นี่ เฮ้ย เจ๋งนะ เฮ้ย ชอบฟีเจอร์อย่างนี้ว่ะ
อะไร ฟีเจอร์อะไรอ่ะ
ฟีเจอร์ไอ้ดูปืนตัวเองอะ
อ๋อ
ผมชอบว่ะ
เนี่ยเหรอ
อยากเห็นปืนเต็มๆมานานแล้วล่ะ
โอ้ ว้าวเฮ้ยทำไมเล็บกูยาวจังเลย
<laughs> ไปตัดได้มายังเนี่ยฮะ โอ้ยิงอะไรกัน
เล็บยาว
เอาสไตล์เอาไอ้เหี้ย
อุ้ยกล่องสีม่วงกล่องสีม่วงของแรของแรแน่ๆเลย
กำลังจะ โทร เยอรมันอยู่เลย
มันเป็นดินน้ำมันเลย
ๆทำไมเล็บกูยาวจังวะ
ของผมนี่เฟรมร่วงยังหน่วงเลย
ฮัลโหลมาตะเขา
เอา เฮ้ยเอา
เออเรียบร้อย
โอเคตีได้
สงสัยผมต้องตาต่อไปละเวทเลย
เอ๊ะทำไมกล่องมันแปลกๆวะ
อ๋ออันนี้คือกูขอบอกก่อนไอ้กล่องที่เป็นเอ่อสีสีแบบเนี้ยมันจะเป็นการบอกว่าไอ้ของคนเนี้ยมันสีแบบแรแค่ไหนเมื่อกี้เรายิงตายไปเป็นสีม่วงก็คือแบบแรมาก
อ๋อ
ๆคือแบบมีแต่ของดีๆอะไรประมาณเนี้ยสีฟ้าก็แบบเออก็สีฟ้าก็กลางๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบสีทั่วไปก็แบบของทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ซุป ซุปเปอร์ดับเบิลแล
ใช่ super double เลย
เอาไงซุปเปอร์ดับเบิลแล
เชียเออ เฟรมร่วง
เออแม็กมาหมดอะไรตอนนี้เนี่ยไอ้บัตรซบเอ้ย
อะไรกันเนี่ย
อืมช่วยแล้วครับอืม
Thank you
เจ้ากันนะนะ
หมดลูกพอดีเลย
เออ <laughs> กำลังเล็งอยู่เลยแหม
จ่าดำจ่าดำ
เออฟ้า
จ่าดำ
ฟ้ามือถือมือถือใหม่เล่นแล้วมีอาการหน่วงไหมดีมันดูลื่นขึ้นไหม
อืมความคิดเห็นส่วนตัวนะ
โอ้ ไม่
ผมว่า
อ่ะ
เล็กน้อย
ลื่น
เล็กน้อยคือไอ้ฟ้าส่งตัวส่งไอ้นั่นมาแล้วล่ะว่าเออภายในเครื่องมีอะไรบ้างถ้าที่ดูมันเป็นแรมสี่นะ Oppo แรมสี่เลย
ลื่น Oppo เอ แปดสาม ไม่ได้ขายของ
Oppo เอ แปดสาม ใช่ไหม
แต่บ้านกูใช้แต่บ้านกูครอบครัว Oppo
ครับ
ใช้ทุกครอบครัว
ใช้ทุกครอบครัวของกูอะไรก็ได้ขอแค่แรมสูงๆไว้ก่อน
อืม
กูคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยเออจริงด้วยว่ะ
<laughs> ทำไมเหรอ
ตอนที่เวลาเราใส่ชุดเกราะอ่ะเออมันมีเป็นเหมือนแผงโซลาร์เซลล์เออไม่ใช่แผงโซลาร์เซลล์อยู่ขอบหน้าจอด้วย
เหมือนแผงไอ้นี่ป่ะเหมือนลายน้ำผึ้งอะ
โซลาร์เซลล์
ลายผึ้งนี่ไงเออใช่เป็นการอัปเกรด
เออ
เอ้ยผมเริ่มดีขึ้นแล้วว่ะโอเคผมเริ่มลื่นแล้วเพราะว่าผมปรับกราฟิกมาใหม่มันเลยมันเลยแบบมีการลื่นแล้วฮะ
เอ้ย กระซิบ
มีอะไรฮะมึงจะเจอประเด็นกูไหมฮะไอเวนี่
เปล่า เปล่าเปล่า
จะเจอจุดห้าศูนย์กูไหม
แต่ดูหันหลังดิ
เฮ้ยไม่ต้องหันหลังอะมีคนยิงกันอยู่นู่นน่ะ
หันหลัง ขอดูตูดหน่อย
ดูพ้องดิ <laughs> เล่นบ้าอะไรเนี่ยไอ้พวกนี้ มึงเกย์เหรอแอมเกย์
ไอ้เหี้ย โจ๊กเกอร์
ไม่ใช่จะดูไซส์กางเกงใส่ไซส์อะไร
ยู แอล พี ไซส์ L ฮะ
ไซส์ เอ็กซ์ แอล เลยแหละเอ้ยไม่ดิผมไม่ขนาดนั้นแล้ว
มันหยุด
ผมต้องเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
ไซส์ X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  L
มันหมอบยังวะอ๋อหมอบแล้วเนาะ
มันร่วงไปแล้ว
เมื่อกี้ยิงโดนบาเลตนัดหนึ่งอะนัดหนึ่งนี่เจาะเกราะชั้นดีเลย จัดว่าสวย
ใช่
โอ้ไม่ได้เล่นนานมากเลย Call of Duty แต่รู้สึกว่าตัวเองแม่นขึ้น
แล้ว ใช่ แรงแต่
แม่นขึ้นหรือว่าเกมมัน drop ให้แรงดีดน้อยลงกันแน่
ไม่รู้ไปเร็ว
ไปเร็วเร็วรีบไปคอนเสิร์ตเร็วแห่ไม่ใช่คนละวง
ไปเร็วไปเร็ว คนละวงแห่ถุยเรื่องอะไรกันเนี่ยโอ้เฮ้ยใครยิงอะไรวะ โอเค กูกำลัง reload ลูกเลย
ตีแม่งยิงยับยับ
ถือว่าตีกับกูนี่เจ้ากันแล้วล่ะ
ไป คุณฟิลไปเอาออกเกมไปดีกว่าให้ฟิลให้ตีเล่นคนเดียว เก็บกูอยู่คนเดียวเลย
เอ้ยอืมไม่ต้องห่วง คุณยังมีผม
ก็แง่ล่ะใครบ้างไม่มีผมก็หัวล้านไง
เออเออ
หัวโล้นนะหัว
โอ้ยเฮียเอ้ย
เดี๋ยวนะ พูดหัวโล้นนี่แต่ พูดถึงนักคอมเลยนะ
โอ้นาคอมนึก
กูนึกถึงไซตามะมากกว่า
นึกถึงพี่แกจัง ขอสักนัดเถอะไอเวรตะไล
ถ้ายิงเพื่อนได้กูยิงแม่ง
โอ้ทำไม friendly fire ได้กูยิงไปนานแล้ว
มันน็อก อืม แม่งคล้ายๆ พับจี ในบน พี ซี
ใช่
ยิงแม่งน็อกแม่งไม่ชุบ
เอ้ยมาแวะมาไว้แถวๆนี้ก่อน
ปล่อยแม่งเซอร์
เผื่อมีของบ้างแหละ เอ้ยไม่ต้องละ วงมันวงมันไปละ โอ้ย
อ้าว
เล่นแต่ครับ จี ดี State ให้ตายเถอะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ไม่ชินนิ้วเลย เออ Call of Duty ฟ้าเล่นได้แล้ว New State เอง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 เล่นได้ป่าวะ พับ จี อะ
ยังไม่ลอง
พับจีดิวสเต็ป
ยังไม่ลองฮะแต่ว่ามันเคยบอกว่าได้นะ
แต่ตอนนี้เรายังไม่ลองเล่นเพราะว่าเกมมันยัง performance ยังไม่ดีพอ
แต่กูเล่นเกม Genshin Impact ไม่ได้
อ๋อ
มันไม่รองรับ
ไม่รองรับว่ะ
แย่
เกมอะไรนะ
เกมอะไรวะ
แย่
เกมอะไรนะ เกนชิน
ไอชิน เออ
เกนชินไม่รองรับก็แง่ละไอ้สัตว์ <laughs> ไม่แปลกใจหรอก
แม่งอยากเล่น กูอยากเล่นมากๆ
กูก็อยากเล่นขนาดกูแรมแปดกูยังไม่กล้าโหลดเลย
เล่นเลย
เออถ้าว่างๆกูกะว่าเออจะไปลองเล่นดู
แค่เจ็ดกิกเอง
ลองโหลดมาเล่นดู
เล่นเลยทั้งหมดแค่เจ็ดกิกเองเจ็ดกิกกว่าๆเกือบแปดกิก
ผมโหลดได้นะแต่ว่าผมต้องลบเกมบางเกมออก
เจ็ดกิก เออผมว่างั้นแหละ
ผมบอกเลยว่า Call of Duty นี่ผมผมไม่อยากลบเลยอะเอาจริงๆ
เป็นเกมในเป็นเกมหลักของตัวเราไปแล้วล่ะ มันเป็นเกมหลักของเราละ
ไม่ใช่อะไรอ่ะคือไม่ใช่อะไรกูขี้เกียจโหลดไฟล์
ขี้เกียจโหลดไฟล์และอย่างหนึ่งคือขี้เกียจแบบยังไงอะอุตส่าห์ซื้อตัวละครมาตั้งแยะ <laughs> กลัวเสียตังค์
มันคือมันโหลดนานเว้ย Call of Duty อ่ะ
โอ้แค่แค่มันอัปเดตใหม่แล้วโหลดให้โหลดใหม่นี่กูก็ปวดกระบาลจะแย่แล้ว
เออ ถ้าให้กูลบแล้วก็ถือว่ากลับมาเล่นนี่กูขี้เกียจโหลด
เมื่อกี้เหมือนกูเล่น speed แต่ว่าโอ้โหไอเวน
ติดแม่งกับเครื่องนี่แหละขี้เกียจลบแล้ว
มากูขึ้นปืนให้
เฮลิเมชิงกัน
เฮ้ยได้มาฉีดกัน
เฮ้ยนั่นมันรถถังนี่หว่าให้เสียงตีนใครวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหน ยังไงข้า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 งเหยียบแม่งเลย ในในทุ่งหญ้าในทุ่งหญ้าไอ้เหี้ย
อีกวันอีกวันอีกวัน
มึงคิดว่ามันเป็นอินทรเดสเหรอ
วะ
ข้างหลังมึงเลยนั่นแหละวิ่งอยู่วิ่งอยู่ไหนเห็นปะ
อะไรอะไร อะไร
อ้อเห็นละ
อุ้ยข้างๆก็มา ข้างๆไอ้เหี้ยกูถือปืนดิ อือหือ
เออ
กูปืนร้อน
ไม่ได้ถือปืนกล เห็นแล้วแล้วแล้ว นี่โอเคล่วง
เออ
เว้ย
ตีแม่งเก็บยับ
เฮ้ยเฮ้ยรถถังเฮ้ยทางนู้นรถถังสองคันเลยยัดแม่
เออตีไม่เก็บครับ เอาหนีสิครับรอเฮียอะไรเดี๋ยวโดนยิงอ่ะฟาสเฟสเร็ว
ไม่เพิ่งเพิ่งตกเพิ่งตกรถถังเพิ่งตกสองคันเลย
อ๋อเพิ่งตกเหรอ นั่นก็เอาสักคันหนึ่งไป เอาวอลแทงเลย
จะดีเหรอ
Let's go
ฟ้าเองเล่นวอลแทงอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้
คนยิงกันกลางทุ่ง
ยิงกันกลางทุ่งเพื่อที่จะแย่งรถถังคันเดียวไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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 
มาแล้ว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 
กูขึ้นละมา เรียบร้อยกูขับ วอลแทงมาดิ
Here we go
Here we go เย่เย่เย่วู้
อ่า shit here we go again
อยู่ในบ้านจ้ามันอยู่ในบ้าน
ในฟาร์มปะ
มันอยู่ในบ้าน
ในบ้านไหนอะบอกหน่อย
เดี๋ยวผมไปเอารถถังมาด้วย
เจอแล้วเจอแล้ว
เอาแม่งเลยยิงไม่เห็นเลยเลยอืมโดนลูกนึง อย่ายิงเข้าไปละอืม ไหนวะ
มันตายไหมน่ะ
มันตายไหมน่ะเปิดไมค์ถามมาดิตายยังวะ
เฮ้ยตายยังวะ
เฮ้ย
ยังไม่ตายโว้ย
เฮ้ย
กูจะตอบกูหรอกเฮ้ยกูตายแล้วเอาแล้วมึงตอบกูได้ไง
เฮ้ย
<laughs>
you spoil the way ตะกายดิก็มา
ลงไปเล่นกับมึงแม่งเลย
เฮ้ย Spider เว้ย <laughs> ทำไมกูได้ถือสกายริม
เฮ้ย spoil the way
ถ้าเป็นแบบโอ้โห แบบยังไงภูเขาไฟนี่ไม่ใช่ภูเขาไฟเฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นลูกอะไรวะเอ้ยเหี้ย เออมีคนวิ่งมีคนวิ่งมีคนวิ่ง
แตก
เชี่ยตีไม่เอาอ่ะ ตีโหดมากเลย
ปั๊ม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 
จะ
เติมเติมอู้ใครยิงกูวะ
ฮะใครยิงไหน
ไม่รู้
โอ้ขับรถถังเลย
ลูกกระสุนปืนใหญ่ใครเฉียดหัวกูไปนิดเดียว
ฮะ มีเจ้าของรถถังไหม โอเคกูกูเจ้าของละไอสัตว์มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมมึงจะวอลแทงกูใช่ไหมมึงจะวอลแทงกูใช่ไหม บอกไว้ก่อนถึงแม้กูจะไม่ได้เล่นแล้วแต่ฝีมือกูยังดียังอยู่นะเว้ย
เหี้ยกระสุนเฉียดหัวกูหน่อยเดียว
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยรถจะพังรถจะพังจริงรถจะพัง
ถ้ามีคนเห็นตอนนี้สงสัยถังคันนี้จะเป็นศัตรูกันไม่ใช่หรอกพวกเดียวกัน
จริง
เฮ้ยเสียงตีใกล้ๆเลยเสียงตีใครวะ
เฮ้ย ไปเร็ว เฮ้ย
อ้าวหวัดดี อะไรของมึงยิงอะไร กูเป็นรถถังนะเว้ย
สับปะชิงกัน
ยิงไปก็เปลืองกระสุน เออเพื่อน
เฮ้ยมึงจะถอยหลังมาเหยียบตีนกู
ไปชิงกัน
ขอโทษนะ โอ้จะเหยียบซะหน่อย
เฮ้ย
มาครับยากชิบหาย
กอดมึงเนี่ยจ้า
มันน่าจะบอดแหละ
ลงมาเร็ว
มันยิงใส่รถถังกูทำไมก็ไม่รู้
เฮ้ย
ทั้งที่มันเป็นไปไม่ได้
แอส
ไฟฟ้าไม่ได้เปรียบเลยนะ
รู้ว่าใครเผาข้าวหลาม
โอ้ยโอ้ย โดนด้วย
ไอ้เชี่ยมึงเอาใช่ไหมจะเอากูใช่ไหมฮะฮะฮะ ฝีมือก็ยังอยู่นะโว้ยนี่รถถังพังไปข้างนึงเลยนี่ เอาไหม
เล่นอะไรกัน
จะเอากันไหมฮะเรียบร้อยแตก
สองตัวเนี่ย
เล่นไม่เล่นเสือกเล่นแบบนี้
เล่นอะไรกันเนี่ย
โอ้เล่นเหี้ยอะไรวะรถถังจะพังเลยสัตว์พอพอพอ
เอ้ย ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังไหนครับ
ไฟฟ้าก่อนเร็ว
ได้เลยทำไมเราถังทิ้งแป๊บ
โอ้ ย โอ้ I need help โอ้ย
อาบีเฮลไม่รู้นะมึงยิงกูก่อนนะกูไม่เกี่ยว
ทำไมมาช่วยข้าจะข้าจะตายเฮียข้าจะขาดทุน
ไม่เป็นไรมีมันมี dog tag เกิดใหม่ได้เพื่อน
ไอ้ตัวละครกูมันฮือฮือฮือเป็นอะไรเนี่ย
มันเป็นตัวละครที่ขำอ่ะ
มันฮือฮือฮือเหมือนคนแบบหงุดหงิดอะ
เป็นโจ๊กเกอร์
กูว่าไม่ทันวะ
ฮือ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 อะไรอะไรของมันก็ไม่รู้
กูว่าไม่ทัน สะพานนั้นไม่ว่าไม่ทันกูมานันร้อยหนึ่ง
โอ้ I'm hit
อุ้ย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 สไลด์สไลด์สไลด์เออ
เออข้างบนข้างบน
จ่ายมาหนึ่งร้อยไอ้สัตว์
ตาข้างบน
โอเคเดี๋ยวก่อนกูขอเก็บรถแท็กไอ้ฟ้าก่อน โอเคได้มาละทำการชุบชีวิต เกิดใหม่มาแล้วนะห้ามซนนะเว้ยถ้าซนอีกอยู่กูยิงมือทีนึง
No
มาแล้วมาแล้วนี่ไงเอ๊ะสร้างถังใครวะ
ตอนคนตอนคนยิงมาเลือดเหลือเลือดเหลือหนึ่งอะรถถังอะแล้วคนยิงมาทีหนึ่งก็นั่นแหละ
สร้างรถถังใครวะ
แตก
ล่วง ล่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับ
ไม่ใช่มึงก็ร่วงได้
เฮ้ยเราเราอย่าไปเราอย่าไปเราอย่าไปอันตราย
โอเคอันตอรออันตอรอตาลาย
เราดักมันตรงนี้เราดักมันตรงนี้มัน มันมา มันกำลังมา
ระวังไว้ด้วย เพราะข้างในมันอันตราย
กำลังมา โอ้โหเอ๊ะมึงจะเล่นพวกนี้ใช่ไหมได้ได้ได้มึงเล่นพวกนี้ใช่ไหม
มึงมึงมอง มึงมองต้นไม้ต้นนู้นไว้มึงมองต้นไม้ต้นนู้นไว้
รับทราบ รับทราบ
ได้เดี๋ยวกูมอง
แนะนำให้เอา sniper หรือปืนกลไว้อะครับ
ได้ได้เดี๋ยวกูมอง
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
รับทราบครับ แต่อย่างนี้ต้องต้อง sniper ละ reload ขึ้นลำ
เหลือสิบสอง
ฟ้ามันได้เก็บของเลย
ระวังหลังด้วย
เดี๋ยวผมดูต้นตรงต้นไม้ให้
เก็บไว้รอบแป๊บ
ยิงกันอยู่เฮ้ยยิงยิง
แต่ชุดกูดำแม่งไม่เนียนกับผืนหญ้าซะเลย
มันยิงกันข้างล่างวะ
แล้วใครบอกให้เอามา
โอ้ถือว่าเดี๋ยวนั้นมันเดินช้าเลยวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่ไหนกันวะ
อ๋ออ๋อ เฮ้ยเราเดินหน้าเลยดีกว่าปะ
โอเคบุกเลย
เราเล่นหลังเนินนะ
รับรับทราบหลังเนินรับทราบเนี่ยไม่มีตีแล้วอยู่ไม่ได้เว้ยไอตีมันเป็นคนแบบมีแผนการดี
กูมีล็อกเก็ต
ออกขวาดีกว่า
เอาเอาเอาอะไรมาดิของหนักๆเลยเอาหนักๆเลยเพื่อน
ดับเบิลเก็ต
ได้เดี๋ยว mark ให้
คามีล็อกเก็ต
ยิงให้สวยๆ
ตรงนี้เป็นเนินสูงเสี่ยงจะวิ่งไปตายอ่ะไปเลย
ดับ
ให้หมานำ
ให้หมานำ
ดับเบิลเก็ต ดับเบิลเก็ตบอกเลย กูมี ล็อกเก็ต
เหลือหกคนเท่ากับว่าเราสามคนสินะ
yes เหลือสองคนอะ
โอเคเหลือสองคนละ
เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้
เอ้ยสิ่งเท้าสิ่งเท้าใกล้ๆสิ่งเท้าใกล้ๆไงไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้
ยิงดิยิงยิงยิง โอเคล่วงไปหนึ่งเหลืออีกคนหนึ่งเหลืออีกคนหนึ่ง
เอ้ยบอทนี่หว่า
ไอ้เชี่ยบอทเหรอไอ้เชี่ยบอท
อย่าบอกนะรอบหลังพี่ตะบอทอะ
อย่าบอกนะมีแต่บอท
ไม่จริงนะ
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 บอทอีกแล้วเหรอ
ถ้าตัวสุดท้ายเป็นบอทดิ โอ้ my god
ไม่ก็แสดงว่าที่หนึ่งที่ที่หนึ่งที่ผ่านมานี่คือของปลอมเหรอวะ ถ้าไปอย่างนี้นี่โหกลุ้มเลยว่ะ
ไม่อยู่
อืมมันไปอยู่ไหน อืมเสียงปืนข้างล่าง
นี่ไง
เรียบร้อย
นี่ไงบอทจริงด้วยกูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยที่หนึ่งจอมปลอม
เฮ้ยแต่วันนี้คุณได้คอนเทนต์นะ
เออก็จริงอะคอนเทนต์เหี้ยชิบหายเลย คอนเทนต์โคตรคุ้มเลยไอ้เหี้ยตีค่าไปสิบเลยอะ
คอนเทนต์แม่ง
เก็บรอด
คอนเทนต์บานอะ
ไอ้เหี้ยวอลแทงไอ้สัส
นี่บัวแทงยิงพวกตัวเอง <laughs> ชุบชีวิตเพื่อนนี่ไงเออ โอ้อะไรกันไม่ได้พวกเองนี่
War of the Tank
Call of War Tank
คอปัวแทงอะ